ถ้าใครกำลังหาร้านรับฟาร์ม Roblox เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โรกูลหรือโบคุโน Roblox หรือโปรเจกต์โจโจ้นะครับผมที่มีเครดิตงานจ้างมากกว่า ห้าร้อย งาน และผู้ติดตามร้านมากกว่า ห้าพัน คนนะครับก็สามารถมาใช้บริการที่ร้านซูเปอร์ฟาร์มได้เลยนะครับผมและสามารถใช้โค้ด GAz0K นะครับผมเป็นส่วนลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่งานนะครับเพราะงั้นเนี่ยอย่าลืมมาใช้บริการร้านซูเปอร์ฟาร์มกันเยอะๆนะครับผม กำลังหาร้านเติม Robux อยู่เหรอครับผมขอแนะนำร้าน Reaper X นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับมีทั้งระบบกลุ่มนะครับผมเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาท และระบบ ไอ ดี บวกพาสยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะครับด้วยระบบเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายเพียง หนึ่ง สมัครสมาชิก สอง เติมเงินและ สาม สามารถซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยนะครับผมอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับตอนนี้นะครับคนที่ดูช่อง GAz0K ส่วนใหญ่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง GAz0K นะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากติดตามคลิปใหม่ๆหรือว่าเทคนิคต่างๆเกมใหม่ๆเกี่ยวกับ Roblox ก็แนะนำว่ากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ก็ได้เวลาแจ้งเตือนจะได้เห็นก่อนคนอื่นเขานะครับเพราะงั้นเนี่ยฝากช่อง GAz0K ด้วยนะครับผม test test สวัสดีคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม World Zero นะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปแนะนำนะครับผมสายการเล่นหนึ่งสายในเกมนะครับนั่นก็คือสายดาบนั่นเองนะครับซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นพูดถึงดาบทั้งหมดในเกมนะครับผมว่าคลาสหนึ่งคลาสสองดาบเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็เอ่อ skill แต่ละ skill เนี่ยช่วยอะไรบ้างแล้วก็ข้อดีข้อเสียของแต่ละ skill นะครับของแต่ละคลาสด้วยนะครับผมซึ่งเอ่อรหัสหลักของผมตอนนี้เนี่ยที่ผมเล่นอยู่เนี่ยคือมันไม่สามารถที่จะปลดล็อกสาย Sword Master ได้เพราะงั้นเนี่ยผมจะพูดแค่เกริ่นๆแล้วกันสำหรับ Sword Master นะครับผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะลองมาเล่นดูแล้วแหละ Sword Master เนี่ยแต่ว่ายังไม่เคยไปขั้นแบบเอ่อคลาสขั้นหนึ่งแล้วก็คลาสขั้นสองนะครับงั้นผมพูดแบบเปรยๆแล้วกันสำหรับ Sword Master นะครับก็จะมี skill โจมตีทั่วไปนะครับแล้วก็ skill เป็นคลื่นดาบแล้วก็เป็น skill พุ่งแล้วก็ dash แล้วก็เก็บดาบประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันจะคล้ายๆกับสายขั้นที่เอ่อคลาสที่หนึ่งด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็สามารถพูดรวมไปได้เลยนะครับผมสำหรับ Sword Master แล้วก็สายที่หนึ่งก็คือ Dual Wielder นะครับผมซึ่ง Dual Wielder ในเกมนี้นะครับนั่นคือสายดาบคู่นะครับผมที่เรียกกันง่ายๆนะครับ ดาบคู่นะครับผมก็คือจะสามารถปลดล็อกได้เราจะต้องมีนี่นะครับผม class ticket tier หนึ่งนะครับผมยี่สิบห้าชิ้นนะครับมาปลดล็อกนะครับถามว่าหาจากไหนนะครับผมหาได้จากเอ่อ quest หลักนะครับผมแล้วก็ quest รายวันแล้วก็ทำการลง dungeon นะครับผมสามอย่างหลักๆนะครับผมในการที่จะได้รับไอเหรียญ ticket นี้มานะครับผมรวมถึง boss event ด้วยนะครับโอเคงั้นมาพูดถึงเอ่อคลาส Dual Wielder กันดีกว่านะครับผมหรือว่าดาบคู่ผมขออนุญาตเรียกว่าดาบคู่แล้วกันจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับซึ่ง skill movement นี่คือเป็น skill C แบบนี้ผมก็พูดไปแบบทิ้งๆแล้วกันเพราะว่าไม่ได้เอ่อเน้นเป็นหลักๆนะครับผมหลักๆก็จะเป็น skill โจมตีนะครับนี่คือ skill โจมตีแรกคือการฟันปกติแบบนี้นะครับผมจะสังเกตได้ว่าจะฟันได้ค่อนข้างเร็วมากๆนะครับผมจะทำ damage หลักๆโดยการฟันรัวๆนี่แหละนะครับผมสำหรับสายนี้นะครับแล้วก็ skill E นะครับผมนี่นะครับ สกิลแรกคือสกิล E เวลาเรากดตัวเราก็จะเป็นเคลือบแบบออร่าแบบนี้นะครับทำให้เราฟันเร็วขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บนึงก็หายแล้วเดี๋ยวผมเอ่อใช้ใหม่แป๊บนึงนะครับซึ่งสกิลสกิล E นะครับผมทำให้เรานะครับผมฟันเร็วขึ้นแบบนี้นะครับ ฟันเร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็ critical จะคูณสองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ย เอ่อก่อนที่จะใช้สกิลอื่นๆแนะนำว่ากดสกิล E ก่อนนะครับผมให้ติด buff ก่อนแล้วก็ค่อยใช้สกิลอื่นเพื่อทำ damage ได้สูงสุดประมาณนี้นะครับ แล้วก็สกิล R นะครับผมจะคล้ายๆกับ Sword Master สกิลแรกๆ คือเป็นแบบนี้ครับพุ่งไปฟันนะครับผมซึ่งสกิลพุ่งไปฟันของเอ่อดาบคู่นะครับผมจะมีความไกลเพิ่มขึ้นต่อเมื่อเราใช้กับศัตรูนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมใช้กับศัตรูนะครับนี่เห็นปะไปไกลเนี่ยเราเราเราวิ่งไปมันจะทำให้เราไกลขึ้นคือถ้าถูกเป้าหมายนะเมื่อกี้ไม่ถูกเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ คือภาพแบบเนี้ยจะชึบอาไปเห็นปะมันจะไกลขึ้นนะครับผมจะไกลขึ้นกว่าใช้ปกติทั่วไปนะครับผมแต่ว่าสามารถใช้สกิลนี้เพื่อเป็นการเคลื่อนที่ต่างๆในเกมได้นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับสกิล R นะครับแล้วก็สกิล F นะครับผมจะเป็นการฟันคลื่นดาบนะครับผมแบบนี้นะครับนี่ครับ การฟันคลื่นดาบใส่ monster นะครับผมจะสังเกตได้ว่าทำ damage ได้ค่อนข้างจะไกลพอสมควรนะครับผมก็จะเป็นสกิล damage หลักๆนะครับผมของเอ่อดาบคู่อีกสกิลหนึ่งนะครับผมวิธีการ combo ก็คือแนะนำ combo นะคือการกด E นะครับผม F แล้วก็ R แบบนี้นะครับผมเป็นสกิลเอ่อเป็น combo เล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับสายดาบคู่นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือ Ultimate นะครับผมซึ่งตรงหน้าสกิลตรงนี้นะครับผมคือมันเขียนว่าเอ่อทำ damage นะครับผมใส่ศัตรูยี่สิบแปด hit combo นะครับผมเดี๋ยวผมจะใช้ดูนะครับกด X นะครับ ซึ่ง ulti ของแต่ละสายเนี่ยคือเราจะต้องทำการฟันปกติทำ damage ไปเรื่อยๆ damage ใส่มอน damage สกิลต่างๆ ก็จะเพิ่มเอ่อเปอร์เซ็นต์ของ ultimate แล้วก็สามารถใช้ ultimate ได้นั่นเองนะครับ คือ ulti ของดาบคู่ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับเป็นการฟันนะครับผมบวกกับมีดาบนะครับผมเข้ามาปัก monster ที่อยู่หน้าเรานะครับผมทำทำ damage เป็น เอ โอ อี ด้วยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็สามารถใช้เป็นสกิลหลักได้เลยนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าก่อนกดสกิล ulti ก่อนกดสกิลทุกอย่างกด E ก่อนนะครับผมเพื่อเพิ่ม critical คูณสองประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมจบไปสำหรับเอ่อคลาสขั้นที่หนึ่งนะครับผมหรือว่า Dual Wielder หรือว่าดาบคู่นะครับผมแล้วก็ขั้นต่อมานะครับผมเป็น Paladin นะครับผมซึ่งการเปลี่ยนเป็น Paladin นะครับผมเราต้องมี class ticket tier สองนะครับผมเจ็ดสิบห้าชิ้นเพื่อเปลี่ยนนะครับ คือหลักๆก็หาได้จากพวกเอ่อ quest รายวันนะครับผมแล้วก็มี quest หลักบาง quest นะครับแล้วก็มีเป็น dungeon แล้วก็เป็น boss event ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง Paladin นะครับผมจะมีความแตกต่างจากดาบคู่โดยสิ้นเชิงเลยนะครับผมเพราะว่า Paladin นะครับผมจะใช้อาวุธหลักๆเป็นดาบหนึ่งชิ้นเอ้ยดาบหนึ่งเล่มไม่ได้หนึ่งชิ้น แล้วก็โล่หนึ่งอันนะครับผม ซึ่งสกิลต่างๆก็จะแตกต่างไปกับดาบคู่หรือว่าดาบเล่มเดียวหมดเลยเพราะจะเป็นแนว support ไปเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่ง Paladin นะครับผมก็จะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับผมสี่สกิลเหมือนกับดาบคู่เลยนะครับ แต่ว่า แต่ละสกิลก็จะแตกต่างกันออกไปซึ่งสกิล E แบบนี้นะครับ ซึ่งสกิล E ของเอ่อสาย Paladin คือการยกโล่ขึ้นมาป้องกัน damage นะครับผมสามารถบล็อก damage ที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ทำการสะท้อน damage กลับไปหาศัตรูนะครับผมซึ่งการสะท้อน damage นะครับมีโอกาสติด critical ด้วยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราใช้จังหวะดีๆหรือว่าใช้แบบตอนมุมดีๆอ่ะมันก็ทำ damage ให้กับตัวเราได้ดีเลยประมาณนี้นะครับผมอ่าเมื่อกี้สังเกตได้ว่าผมได้กดสกิล E แล้วก็เอ่อมอนจะเลื่อนรถนะครับแค่นี้นะเนี่ยเห็นปะคือมันจะโดน damage กลับไปนะครับผมผมไม่ต้องทำ damage เลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็เลือดแทบจะไม่ลดเลยนะครับนี่ เห็นเรียบร้อย <laughs> คือนั่นแหละครับผมคือมัน easy เลยนะครับผมถ้าถ้าเราหาจังหวะดีๆนะครับแล้วก็สกิลต่อมาเป็นสกิล R นะครับผมคือสกิล R ตรงนี้นะครับผมเป็นสกิล buff นะครับผมหรือว่าเพิ่มเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมและตัวเองนะครับผมจะสามารถที่จะเป็นสกิล support ได้ค่อนข้างดีเลยสำหรับสาย Paladin ในสกิล R นะครับแล้วก็สกิล F ของ Paladin นะครับผมเป็นสกิลโจมตีสกิลโจมตีหลักๆเลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือการเอ่อยิงแสงออกจากดาบแบบนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าค่อนข้างไกลพอสมควรเลยนะครับผมก็ทำ damage ได้ค่อนข้างสูงนะครับผมตาม damage ตัวเรานะครับ ซึ่งก็สังเกตได้ว่า cooldown ก็ค่อนข้างเร็วนะก็ทำมาเพื่อแบบเป็น damage หลักๆก็เข้าใจอยู่นะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับสกิล F นะครับแล้วก็สกิล ulti นะครับจริงที่ผมพูดอยู่คือพยายามยื้อให้มัน ulti มันเต็มอยู่นะครับ แล้วก็สกิล ulti ของ Paladin นะครับผมถ้าเราเปิดหน้าสกิลเป็นตีเต็มก่อนอ่ะถ้าเราเปิดหน้าเอ่อคลาสขึ้นมานะครับผมแล้วก็ดูไปตรงสกิลนะครับที่เขียนว่า talking damage heal your ally คือตรงนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจนะว่ามันเป็นการ กด ulti แล้วก็ทำ damage เพื่อที่จะ heal ให้เพื่อนร่วมทีมหรือว่าทำ damage ไปด้วยหรือว่า heal ไปด้วยอันนี้ไม่มั่นใจจริงๆนะครับผมถ้าคนมีความรู้ก็สามารถมาแนะนำได้นะครับผมแต่ว่าคือเวลาเรากด ulti นะครับผมเหมือนตัว X ของ Paladin จะเป็นแบบนี้นะครับจะมีเอ่อออร่าขึ้นมาแบบนี้แล้วก็มีโล่นะครับผมแล้วก็ตัวเราเนี่ยจะเป็นเคลือบ damage แบบนี้เอ้ยจะเป็นเคลือบออร่าแบบนี้แล้วก็ทำการเอ่อฟันได้อย่างดีเลยนะครับผมที่ผมที่ผมเล่นมานะคือที่ผมสังเกตจากตัวผมนะคือการป้องกัน damage แล้วก็ heal เพื่อนร่วมทีมนะครับผมประมาณนี้นะครับผมซึ่งมันเป็น support จ๋าๆเลยก็ว่าได้สำหรับคลาส Paladin นะครับผมแล้วข้อดีข้อเสียของแต่ละสาย เอ่อเอ้ยข้อดีข้อเสียของนักดาบเนี่ยคืออะไรนะครับเริ่มจากข้อดีก่อนแล้วกันนะครับผมข้อดีคือสามารถที่จะเล่นได้อย่างหลากหลายนะครับสมมติว่าเราเนี่ยเราแบบเวลสูงๆแล้วใช่ไหมแต่ว่าของเราไม่ดีก็เปลี่ยนเป็น Paladin ไป sup ไปไป sup เพื่อนไปช่วยเพื่อนก่อนก็ได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเรามีของก็สามารถเปลี่ยนเป็นดาบคู่เพื่อทำ damage ได้นั่นเองนะครับผมคือมันมีความหลากหลายเล่นทั้ง sup เล่นทั้ง damage ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ อีกอย่างนึงก็คือ เอ่ออีกอย่างนะครับนั่นคือเป็นสายที่ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายพอสมควรไม่ต้องมีแบบคิดอะไรมากก็แค่ฟันทำ damage ไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ส่วนข้อเสียหลักๆในนี่คือเป็นเอ่อในเรื่องของสกิลนะครับผมสกิลทำ damage ค่อนข้างน้อยนะครับผมแล้วก็ damage หลักๆนี่หาได้จากการตีปกติหรือว่าการตีโดยใช้แบบเอ่อการ normal kick หรือว่าการโจมตีเป็น combo ช่วงช่วงแรกๆนะครับผมแล้วก็อีกข้อเสียอย่างหนึงก็คือในคลาส Paladin เนี่ยมันเป็นคลาสขั้นสามมันทำให้แบบ damage หลักๆเนี่ยตกไปอยู่ที่ดาบคู่ทั้งหมดเลยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ย จะต้องเลือกดีๆก่อนที่จะเล่นสายนี้นะครับแต่แนะนำว่าดาบคู่ก็สามารถเล่นได้จนจบนะไม่ต้องเปลี่ยนเป็น paladin ก็ได้เพราะว่าเพราะว่าแบบบางคนแบบเปลี่ยน paladin แล้วไม่เห็น damage เยอะขึ้นเลยดาบคู่ดาบคู่ damage เยอะกว่าอีกก็เล่นดาบคู่ก็ได้จนตันเลยก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความสะดวกเลยนะครับ ทางนั้นทั้งนี้นะครับผมทุกสายทุกคลาสนะครับผมอยู่ที่ความชอบและความถนัดของแต่ละคนซะมากกว่านะครับดูคลิปผมเป็นคำแนะนำแล้วกันนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่มาดูจนจบนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ support ผมนะครับผมไว้เจอคลิปไว้เจอกันคลิปหน้าหรือว่าอยากผมทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมนะครับผมบ๊ายบาย